สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ วันนี้พามาทำแกงส้มปลาอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ต้มส้มปลาเผาะเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆนี่ปลาเผาะของเราก็จะหั่นเป็นชิ้นลูกเต๋าแบบนี้เลยจันในหม้อจันก็จะใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็พริกมะขามเปียกนะคะเพื่อนๆเราจะแกงใส่ผักขะแยงกับใบแมงลักนะคะ ทีนี้น้ำเดือดแล้วเราก็เอาปลาลงไปเลยค่ะเพื่อน นำปลาลงไปเลย ปลาที่เราหั่นเป็นชิ้นไว้นะคะ นำลงไปเลยนี่ น้ำเดือดปุดๆอย่าเพิ่งคนนะคะเพื่อนๆ ใส่ไปแล้วก็รอให้น้ำเดือดอีกรอบนะคะ นี่ค่ะ เราจะปิดฝาไว้ก่อนนะคะ ทางนี้ก็ทอดหมูค่ะเพื่อนๆ <laughs> ทำสองเมนูไปพร้อมกันนะคะทางนี้จันก็จะทอดหมูกระเทียมพริกไทยนะคะทอดเป็นชิ้นยาวๆแบบนี้เลย หมักเองทอดเองหมักใส่พริกไทยเกลือผงนัวแค่นั้นแหละค่ะไม่ได้ใส่อะไรเยอะแยะ เราหมักแบบบ้านๆนะคะแล้วก็ ใส่กระเทียม นี่ค่ะ เราก็ทอดพอเหลืองๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะกลับด้านอีกรอบนะคะตอนนี้มันเริ่มเหลืองแล้ว นี่ค่ะ มันก็จะปิดฝาไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ แกงปลาเราก็เริ่มเดือดปุดๆแล้วตัวไหนที่ยังไม่ได้จม เราก็ทำให้มันจมน้ำลงไปนะคะเดี๋ยวเราจะรอให้มันสุกแล้วค่อยใส่ใบแมงลักกับผักขะแยงนะคะเพื่อนนี่ค่ะ ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูอีกรอบค่ะเมนูวันนี้ก็จะมีป่นปลาด้วยนะคะเพื่อนนี่ ป่นปลาแห้งนะคะ นี่ค่ะหน้าตาก็แบบนี้กินกับ ลวกนึ่งผักกะหล่ำนะคะจะนึ่งเอานะคะไม่ได้ลวก นึ่งมันจะได้ความหวานกว่ากันค่ะ นี่ค่ะกินกับป่นนะคะแล้วก็แกงส้มปลาทอดหมูนะคะเมนูวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะต้มของเรากำลังเดือดปุดๆเลยแล้วก็ช้อนฟองออกนะคะเพื่อน เพื่อน้ำแกงจะได้ไม่ข้นนะคะมันจะได้ไม่ขุ่น เราช้อนฟองออกนะคะ ได้ที่แล้ว มันสุกแป๊บเดียวเองนะคะปลาเผาะไม่ต้องต้มนานนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวเนื้อปลาเหลืองอ่อยน่ารับประทานมากเลยต้มส้มปลาเผาะนะคะ ไม่คาวนะคะปลาชนิดนี้แกงต้มออกมานี่อร่อยมาก แกงต้มต้มยำได้หมดเลย เดี๋ยวจันจะเด็ดผักใส่นะคะค่ะตอนนี้ก็ได้ที่แล้วนะคะสุกแล้วฉันก็จะเอาผักขะแยงกับใบ แมงลักลงไปเลยนะคะเพื่อนนี่ค่ะเอาลงไปตอนนี้แล้วก็ถอดปลั๊กเลยนะคะไม่ต้องต้มนาน ประมาณนี้ได้แล้วค่ะ แล้วก็จะคน หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆลองไปทำกินกันดูนะคะ อร่อยหอมหอมมากเลยแกงปลาใส่ผักขะแยงนี่จะหอมนี่ค่ะหน้าตาของแกงของเราก็จะประมาณนี้นะคะ ไปกินกันเลยทีนี้ ดูทอดเนื้อกันนะคะโอ้โหน่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะเมนูทอดเนื้อก็น่ากินนะคะ ไปกินกันเลยค่ะทีนี้ต้มส้มปลาเผาะของเราก็หน้าตาประมาณนี้นะคะตามด้วยทอดหมูกระเทียมพริกไทยค่ะเพื่อนๆแซ่บๆอันนี้ก็ป่นปลานะคะแล้วก็ลวกผัก กะหล่ำนะคะไม่ใช่ลวกเป็นนึ่งแล้วก็จะกินกับนี่จะมีสตอมานิดนึงนะคะเหลือนิดนึง <laughs> ไปค่ะกินด้วยกันแซ่บๆเลยจ้าฮ้อนๆจ้า